สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู สวน ครัวเรานะครับ มีสวนครัวสวยๆงามๆนะครับ นี่คือสวนผักบุ้งนะครับ สวนผักบุ้งนะครับอืม สวนผักบุ้งของเรานะครับ มีทั้งใบ ว้าวว้าวว้าวมีทั้ง ใบแมงลักนะครับ ผักอีตู ภาคอีสานเอิ้นว่าผักอีตูเด้อพี่น้อง อืมนี่ผักอีตู ครับอืมตะไคร้กอใหญ่ด้วยครับ อืม มะละกอก็มีนะครับมะละกอก็มี อืม ครับ ไคร้กอใหญ่ด้วยครับ อืม พริกก็มีนะครับ พี่น้องพริกก็มีเด้อครับพี่น้องอืม พริกก็มีนะครับอืม มะเขือก็มีครับมะเขือก็มี ก็ปลูกไว้ ข้างบ้านครับเป็นผักสวนครัวอย่างดีนะครับ ลูกเบลเลอร์เลยนะครับเห็นไหมพี่น้อง โอ้ ลูกเบลเลอร์เลยนะครับโอ้ เบลเลอร์เลยนะครับ อืม อืมผักอีตู มีหลากหลายนะครับ มะละกอก็มี เก็บมาใส่ส้มตำได้พี่น้องอืม ตำส้มตำแซ่บๆพี่น้อง มะละกอครับนี่ครับ อืม โอ้นี่คืออีกแปลงหนึ่งนะครับผักบุ้งครับ อีกแปลงปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ เป็นแนวทางให้ ที่ดีนะครับ อืม ส่วน เห็ดข้างไว้อย่างดีนะครับ ปลูกไว้กินเองครับ พี่พี่ ปลูกไว้กินเอง อืมผักอีตูก็มี อืมผักอีตูเยอะพี่น้องผักอีตูเยอะ อืม นู่ นี่ก็มีครับ อืมมะละกอสวยๆ อืม มะละกอสวยๆนี่ก็มีครับอืม ครับ มึงเด้อพี่น้องนู่น ภาพสวยๆนะครับ มะเขือยาวมะเขือยาว มะเขือยาว มะเขือยาวนะครับ มะเขือยาว เขือยาวอยู่ครับ อืม มาดูอีกทีหนึ่งครับนี่ต้นพริก ดกมากครับ โอ้มาดูต้นพริกดกมากครับ ท่านผู้ชม ดกมากเลยนู่น ดูลูกมันเยอะเลยครับ อืม ลูกมันเยอะเลยครับอืม ตรงไปสุดนู่นแต่ผมไม่เข้าไปหรอกครับ ถ่ายข้างนอกก็พอท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางที่ดีครับ ปลูกไว้กิน มีที่มีทางปลูกไว้ริมรั้วริมบ้าน เราก็ได้อยู่ได้กินนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับอืม นี่ต้นแค เราก็ต้องเอาไปขยายต่อครับ ไม่ต้องไปซื้อถ้าซื้อเขาต้นกล้าก็แพงนะครับอืม อืมหัวละพาก็มีครับอืมหัวละพาก็มี ครับ นู่นครับ ลูกเบลเลอร์เลยครับยาวลูกเบลเลอร์เลยครับนู่น เห็นไหมครับอืม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ